ขอบคุณค่ะโอ้ยวันนี้ไม่มีใครให้อาหารเลย <c oughs> สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนี้ค่ะ <c oughs> วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะแต่ดิฉันรับพลังมาจากลิซ่าพัคมนเพื่อมายืนอยู่บนเวทีนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่สาวที่แสนดีแม่ทัพภาคใต้ของดิฉันลิซ่าพัคขมนค่ะขอบคุณค่ะ <c oughs> อ่ะเข้าสู่ช่วงจริงจังทุกท่านคะ่ะตั้งแต่ที่เราเกิดมาในประเทศนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่า หลายๆท่านที่นั่งอยู่หน้าที่แห่งนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากดิฉันค่ะถ้าใครที่เรียนในโรงเรียนรัฐหรือว่าเกิดในชุมชนที่แออัดท่านจะพบเห็นกับปัญหาสังคมมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดเด็กท้องก่อนในวัยเรียนหรือเด็กที่ยากจนที่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาและตอนที่เรายังเป็นเด็กค่ะ เราถูกทําให้เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่ไม่สามารถมีใครเข้ามาแก้ไขปัญหาได้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของบุญกรรมเป็นบุญเป็นกรรมที่ทําแต่งให้พวกเรามีชีวิตแบบนี้เราเรียนในโรงเรียนรัฐเราก็จะได้มีโอกาสไปโรงเรียนที่ขนาดใหญ่กว่าที่เขาได้งบประมาณมากกว่า เราอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กเราไปเห็นสนามกีฬาใหญ่ๆเราเห็นสนามบอลเราเห็นสนามบาสท,ที่โรงเรียนเราไม่มีเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราซวยเองที่เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนได้อยู่ในโรงเรียนที่ยากจนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะและพ่อแม่พี่น้องที่เข้าสู่วัยทำงานท่านเดินออกจากบ้านมาท่านสูดเอาฝุ่นพิษฝุ่น PM 2.5เข้าไปในปอด ท่านก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่ช่วงเวลานี้จะผ่านไปสักทีเมื่อไหร่ช่วงเวลานี้จะผ่านไปและปีหน้ามันก็จะผ่านมาอีกแต่ไม่มีใครที่จะมาคิดแก้ไขปัญหาให้ท่านจริงจงจังๆสักทีคุณพี่คุณนะ้าหลายๆท่านที่ส่งประกันสังคมค่ะท่านที่ส่งประกันสังคมและได้รับสิทธิ์แบบอนาถาแบบเจียดเงินของท่าน มารักษาท่านมาให้สิทธิ์ของท่านท่านก็ถูกทําไม่เชื่อมาตลอดตั้งแต่มีประกันสังคมว่ามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะสิทธิ์มันก็ได้เท่านี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเรียกร้องอาอจากใครพอท่านนะคะแก่ชราท่านก็ได้สวัสดิการแบบอนาถาเช่นเดียวกันแล้วท่านก็ได้แต่คิดว่าชาติหน้าชาตินี้ ทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆเดี๋ยวชาติชาติหน้าเกิดมาก็จะได้ไปเกิดในตระกูลที่ร่ํารวยกว่านี้แต่ดิฉันอยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านเจอตั้งแต่คันมานดาจนถึงเชิงตะกรมันไม่ใช่เรื่องของบุญทำกรรมแต่งค่ะแต่ในชีวิตของท่านอาจจะเกิดมาในช่วงชีวิตที่มีรัฐบาลที่ ไร้ความสามารถเท่านั้นเองไร้ความสามารถอาจจะไม่เพียงพอคะ่ะแต่หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตจำนงเพื่อจะเข้ามาทำเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าความสามารถคุณพี่คุณนะ้าคุณป้าคุณแม่คะ ปัญหาที่เราเจอปัญหาระบบการศึกษาที่เราตั้งคําถามว่าทํำยังไงที่จะทําให้เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือเด็กๆที่ยากจนสามารถที่จะเข้าถึงระบบการศึกษาที่ทําให้เขายกระดับความรู้ความสามารถตัวเองได้และเอาวิชาความรู้นี้ไปทํามาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเป็นการศึกษาที่มีความหมายเราทําได้ค่ะ ถ้าเรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่มีเจตจำนงจะเข้ามาปฏิรูประบบการศึกษาจริงๆและมีแพชชั่นในการที่จะทำเรื่องการศึกษาเรื่องฝุ่น PM สองจุสิ่งที่เกิดขึ้นในอากาศแต่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะถ้าเรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนงไม่รับ พืชผลทางการเกษตรที่มาจากเพื่อนบ้านที่มาจากการเผาและโน้มน้าวให้เกษตรกรในประเทศสามารถที่จะออกจากวงจรการเผาได้อย่างพวกเขาเต็มใจต่อจากนี้เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจทุกปีทุกปีไม่ต้องภาวนาว่าปีไหนลมจะพัดมาทางชั้นอีกถ้าเรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนงค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ในต่างจังหวัด เราจะกระจายอำนาจกระจายเม็ดเงินกระจายความเจริญทำให้ทุกคนทุกท่านไม่ต้องมุ่งหน้าที่จะเข้าสู่เมืองหลวงไม่ต้องมุ่งหน้ามาแย่งกันใช้ชีวิตมาแย่งกันทำงานในกรุงเทพมหานครการกระจายอำนาจคือกุญแจดอกสำคัญที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความเจริญในทุกๆจังหวัดคุณพี่คุณน้าคะดิฉันอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ พักอนาคตใหม่พักก้าวไกลมาเป็นพักประชาชนวันนี้พูดถึงมันคือความเรียบง่ายค่ะมันคือความเรียบง่ายในประเทศที่จเจริญแล้วที่เขามีกันมันเป็นความธรรมดามันเป็นความปกติแต่การเปลี่ยนแปลงที่เราเสนอถูกบิดเบือนเสมอมาค่ะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมันการมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มาโค่นล้มบางสิ่งบางอย่างที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเชื่อฝั่งอนุรักษ์นิยมศรัทธาแต่ดิฉันอยากจะยืนยันค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงในแบบที่เราฝันถึงมันก็แค่ระบบการศึกษาที่ทำให้เด็กๆยากจนไม่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาทุกๆคนสามารถที่จะยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจของตัวเองได้ โดยมีเศรษฐกิจที่ไม่มีทุนเทาไม่มีทุนใหญ่มาคอยขูดรีดท่านผ่านบินค่าไฟหรือขายของในตลาดก็ไม่ต้องมีนายทุนห้องแอร์มาเปิดขายแข่งกับท่านระบบกระบวนการยุติธรรมที่ทุกคนสามารถยืนเสมอหน้าเท่าเทียมกันได้ต่อหน้ากฎหมายไม่ใช่ว่าคนรวยมีทรัพยากรที่จะมาซื้อเอาความยุติธรรมที่มากกว่าคนจน นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราฝันค่ะแต่คนหปอร์ซที่ถือครองเอาทรัพยากรของประเทศนี้เอาไว้ถือครองเอาอำนาจถือครองเอาอำนาจในการบริหารจัดการระบบราชการถือครองอำนาจในการบริหารจัดการทรัพยากรถือครองอำนาจของใบอนุญาตใบที่สอง บิดเบือนเจตนารมณ์ของพวกเราทําให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพวกเราผิดและคนหนึ่งปอร์เซนค่ะพยายามที่จะทุบทำลายพวกเราประชาชนให้แบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายและพยายามที่จะทุบทำลายองค์คาพยพที่เป็น ความหวังเป็นความฝันของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเขายุบพักอนาคตใหม่เขาตัดสิทธิ์คุณธนาทรอ,อาจารย์ปียบุตรคุณช่อด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่าองค์คาพยพบนี้อยากจะทำงานการเมืองอย่างตรงไปตรงมารับเงินจากใครก็บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงๆแต่เขากลับยุบพักพวกเรา ทั้งๆท,ที่พวกเราทําทุกสิ่งทุกอย่างหาทุนในการหาเสียงทุกอย่างอยู่บนหน้ากระดาษแต่คนที่รับเงินทุนใหญ่แล้วมาซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้งบิดเบือนบัญชีคนที่รับทุนจากสแกมเมอร์แล้วก็มาประโคมเงินซื้อหัวคะแนนดูถูกพ่อแม่พี่น้องประชาชนดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วคุณธรรมนัสก็ช่วยยืนยันว่าเขามั่นใจมากๆเลยว่าทุกพักการเมืองเนี่ยซื้อเสียงกันหมดก็ต้องขอขอบคุณค่ะท่านธรรมนัสพรมเผ่าที่ยืนยันว่าทุกพักการเมืองซื้อเสียงเหมือนกันหมดมีเพียงพักประชาชนที่ถ้าเราโดนกล่าวหาเรื่องนี้คงม,มีพ่อแม่พี่น้องมาแก้ข่าวให้ว่า เช้าเช้าขับรถแห่ไปยังขอข้าวกินอยู่เลย <_ co> 1> 1> เขายุบพักเก้าวไกลค่ะเขายุบพักเก้าวไกลเพียงพอพวกเราตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานพวกเราคือพักการเมืองที่มีสอสไปลงมต,ติมากที่สุดในสภาและลงอย่างสม่ำเสมอ แต่เขายุบพักเราเพียงแค่เราทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติเราทำหน้าที่ตามที่มันเขียนเอาไว้ในจ o อบเดสคริปชันเราแค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินั่นทำให้เขาตัดสิทธิ์ยุบพักตัดสิทธิ์พิธาลิ้มเจริญรัตทั้งๆท,ที่สอสอจำนวนมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณสุชาติชมกลิ่นลงมติในสภา183ครั้งมาลงมติเพียง138ครั้งตามสถิติที่ถูกจดบันทึกไว้มีสอสอีกหลายๆท่านค่ะที่ไม่แม้กระทั่งมาโหวตกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่คนเหล่านั้นกลับไม่โดนอะไรเลยแต่พวกเราพักเก้าวไกลที่ยืนยันว่าจะเสนอกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพวกเรากับโดนยุบพักกับโดนตัดสิทธิ์เพียงเพราะเราทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มที่ดิฉันถามว่าพวกเราทำอะไรผิดคะ หรือความผิดของพวกเรามันก็เป็นเพียงแค่อยากเห็นประเทศนี้หลุดออกจากระบบอำนาจเก่าๆและได้ลืมตาขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่ตัวเองอยากเห็นได้นี่คือความผิดของพวกเราเหรอคะมาวันนี้ค่ะดิฉันเป็นสมาชิกพักของพักประชาชน หลายๆคนตั้งคำถามว่าเราจะโดนอะไรอีกไม่มีใครรู้ค่ะว่าเขาจะใช้อำนาจใช้เครื่องมือไหนมาทุบทำลายพวกเรามาทุบทำลายองคาพยพสีส้มนี้แต่ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะ ดิฉันคือคนหนึ่งที่สาบานกับตัวเองในสภาในวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตต้องก้าวออกไปว่าดิฉันจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสูงสุดและในการเลือกตั้งครั้งนี้เราทุกคน อย่าปล่อยให้มันจบแบบเดิมค่ะเราจะต้องส่งนัทพงษ์เลืองปัญญาวุฒิส่งทีมบริหารของพรักประชาชนเข้าไปเปลี่ยนแปลงสร้างสารรค์ประเทศนี้ด้วยกันและดิฉันขอสาบานเลยว่าถ้าดิฉัน ยังมีชีวิตและยังเป็นสอสออยู่ดิฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เอาใส่บาใส่หลังพวกเรามาอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดกูรูการเมืองทั่วประเทศค่ะกูรูการเมืองทั่วประเทศประเมินอ,อะไรหลายๆ,ๆสิ่งหลายๆ,ๆอย่าง แต่สิ่งที่เขาลืมไปคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้แล้วมีความคิดเป็นของตัวเองและเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงเราจะร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปด้วยกันขอแรง พ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้พวกเราในวันนี้เพื่อส่งนัทพงเ์เลืองปัญญาวุฒิไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีและดิฉันสัญญาองค์คาพยศสีส้มของเราสัญญาพักประชาชนของเราสัญญาว่าสิ่งที่ท่านเลิกเชื่อไปแล้วรัฐบาล ที่จะมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยไม่โกงกินไม่ทุจริตคอรับชันทำงานอย่างอุทิศกายและใจเพื่อให้แผ่นดินนี้ได้พบกับความสุขความเจริญให้ประเทศนี้สามารถมีพื้นที่ที่จะไปยืนสู้กับนานา,นาอารยประเทศได้ดิฉันสัญญาว่าองค์คาพยพสีสม้มรัฐบาลประชาชนเราจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ ขอโอกาสพวกเราสักครั้งค่ะขอโอกาสให้ประเทศนี้ขอโอกาสให้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดังผ่านคูหาเลือกตั้งและทำให้วันที่8กุมภาพันธ์นี้หลังจาก17นาฬิกาเราได้มีอนาคต ได้มีความเป็นไปได้ในแบบใหม่ๆไปมีโอกาสที่จะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นหมุดหมายแรกของการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ที่มันเป็นธรรมมีองค์กรอิสระที่มันยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทํางานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและขอโอกาสให้รัฐบาลประชาชนได้มาร่วมสร้างสารรค์เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ